ตกค่ำมาบ่ายมา พรก็ไปฮับลูกฮับเต้าเลิกโรงร่ำโรงเรียน มื้อนี้ก็ได้พากันไปฮับกันมาตะเว็นจักหน่อยจ้า พอแต่มาฮอดบ้านหนองแวงเบิ่งทรงผมลูก เป็นตาเริ่มผิดกฎโรงเรียน พรก็ได้ทำการจอดร้านตัดผมร้านเก่าร้านประจำอยู่บ้านหนองแวง รอคิวอยู่นั่นเป็นคิวผู้ที่ 3 ละจ้า ก่อนหน้านี้เขาเจ้าก็ได้มีคิวอยู่สองคิว ก็บ่ใช่ปัญหาสำหรับพรกับลูก รอไหวเหมือนเดิมค่ะ ใครก็กลับคืนมาขี้คร้านคืนมาจ้า <laughs> เพราะว่าก็เป็นทางผ่านเวลาหมู่พรเมือซุมื้อ นั่งรอคิวอยู่นั่น แม่กับลูกหยอกกันหัวเต๋อหัวเต๋อละจ้า บ่ได้สนว่าอยู่เฮือนเพิ่นหรือเฮือนโต <laughs> หยอกกันไปหยอกกันมาก็ได้เห็นเขาเจ้าค้อนกะต่ามาแต่เก็บเห็ดทางภู ก็ได้ฮ้องเอิ้นฮ้องถามว่าเขาเจ้าหมานบ่ โอ้ย อยากสิบอก เดี๋ยวเบิ่งในกะต่าเขาเจ้ามีแต่ผู้เต็มตา จักว่าเห็ดปวกแน่ เห็ดละโงกแน่ละจ้า บางคนก็ได้พอแกง แต่พรก็ได้แต่สันอ่อนของเพิ่นละจ้า พรก็หาบ่เป็น ก็แม่นหาเก็บเห็ดสอนนี่ล่ะ <laughs> ขอบว่าพรย้านงูย้านเงี้ยวเกี่ยวกะโป เพิ่นก็ได้ตัดสองคิวแล้ว เดี๋ยวก็ได้เป็นคิวอะตอม ก็ได้คิวของเพิ่น โอ้ย มาดบักคักจ้า ในขณะที่เพิ่นกำลังตัดผม ช่างเพิ่นก็ได้ถามละจ้าว่าเอาทรงใด เพิ่นก็ได้สั่งช่างพร้อมเด้จ้า แม่บ่ได้เว้าบ่ได้จาหยัง ช่างก็ฮู้ใจกันบักคัก บางคนก็สิว่าร้านตัดผมอยู่ไสก็สิฮู้ดีเนาะจ้า ถ้าเป็นคนแถวละแวกของพร เพิ่นก็ร่มรื่น โอ้ย เย็นดีบักคักเด้จ้า แม่นบรรยากาศฮ้อนก็ซ่าง แต่ว่ามื้อวานเอาบักคัก พรว่าสะพอเขาเจ้าได้เห็ดผู้ละเต็มตาเต็มตากายมาเนาะ อะตอมเพิ่นได้ขึ้นโต๊ะนั่งตัดผม โอ้ย มาดบักคักจ้า แยงทรงแงกซ้ายแงกขวาใส่กระจก กะโพดกะโพปานเพิ่นหล่อคักหล่อแน่ โอ้ย อ้ายก็หล่อเนาะ <laughs> น้องไอ้จ้อยคักๆ จ้า แม่นอะตอมตัดผมตัดเผ้าไปแน่ พรก็ได้นั่งชมบรรยากาศเบิ่งต้นไม้อยู่เฮือนช่างเพิ่นละจ้า ช่างตัดผมเพิ่นก็ประดิษฐ์ประดอยต้นไม้ดีบักคัก เพิ่นก็ได้มาดัดต้นไม้เป็นลายนั่นลายนี่ เป็นกระถางเป็นเงาเป็นเงาไปจ้า อู้ พรว่าฝีมือเพิ่นดีบักคัก สะออนต้นไม้ต้นไม้เพิ่นไปละจ้า ธรรมชาติบักคัก ร้านตัดผมร้านนี้ นั่งถ่านั่งรออะตอมไปคราวหนึ่ง อะตอมก็ได้เหงางุกเหงางาบ เกือบแม่นตกโต๊ะ <laughs> ขอบว่าช่างตัดดีหลายละจ้า ตานั่นแดงจึ้งขึง พรละว่าแม่นเป็นอิหยัง ธรรมแท้เพิ่นว่าอะตอมอยากนอน <laughs> ร้านช่างเพิ่นก็ธรรมชาติดีบักคัก เปิดพัดลมสิน้อยๆ ปานเฮานอนอู่นอนเว็นเอาโลดเด้จ้า บรรยากาศมันได้บักคัก พากันตัดผมตัดเผ้าแล้วก็ป่วยรวยอย่างหล่อเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ต้องชำระเงิน ก็บ่แพงเด้จ้า พรว่าราคาก็พอฟังย่อมเยาดีบักคัก เป็นใบเขียวสองใบละจ้า ตัดผมป่วยรวยเปียเลียแล้วแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันค่ะ แม่กับลูกเว้านัวหัวม่วนกันไปนำทางละจ้า บรรยากาศบ้านเฮาตะเว็นค่ำค่อยมา ไทบ้านก็เริ่มออกมาพัฒนาหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันละจ้า โอ้ย อยากสิบอกว่าไงกุบทีบเลยค่ะ ควันละแสบหูแสบตา ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆ ของเฮาก็สิประมาณนี้ละจ้า มาฮอดทุ่งฮอดท่าก็บ่ทันพ่อใหญ่ละก็ไอ้จอยเพิ่นก็ได้ไปส่งข้าวส่งน้ำมาเรียบร้อยแล้ว มาฮอดก็ได้มาเอิ้นพ่อเพิ่นเบิ่งทรงผมเพิ่นละจ้า เพิ่นก็พากันสะออนกันหลาย ตัดภาพมาเป็นช่วงค่ำมาแลงมา ยามมื้อแลงของแลงนี่พรก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ขาออกมาจากฮับลูกน่ะ พรก็ได้แวะร้านกับข้าวในบ้าน ซื้อกับข้าวถุงจ้า มื้อนี้เอา ง่ายๆ ตามสไตล์ของเรา ก็สิได้ซื้อแนวกินมาง่ายๆ บ่แม่นหยังเด้จ้า มื้อเช้านี่พรก็ได้ไปส่งลูกแล้ว พรก็ไปประชุมอบรมแล้วจ้า ก็เบิดมื้อค่ำมับเลย ตั้งแต่ 8 โมงจนฮอดบ่าย 3 พรก็ละเมื่อยแอแลปวดหัวบักคักจ้า ไมเกรนพรขึ้นก็เอาบักคักพร้อมเด้จ้า หม่องสถานที่ประชุมนั่น โอ้ย อยากสิบอกคนก็หลาย บรรยากาศก็เอา บ่ลมบ่วีคักจ้า มื้อวานพรก็เลยเป็นอิหยังที่บ่ไหวจ้า บ่อยากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ อารมณ์บ่ไปละจ้า ก็เลยได้ซื้อกับข้าวถุงมาสู่ลูกสู่เต้าสู่พ่อใหญ่กิน พรอาบน้ำทาแป้งทาโป่งป่วยรวยมาแล้วก็หาพาข้าวพาน้ำ ไขแนวอยู่แนวกินที่พรซื้อมาแต่ในบ้าน แนวกินที่พรได้มาก็หลากหลายอย่างหลากหลายแนว ของหวานของมันของคาว ผัดกะเพราผัดหน่อไม้ ก็ได้ไขใส่ถ้วยใส่พาข้าว ไขแล้วแล้วพรก็ต้องเก็บอุปกรณ์พร้อมเด้จ้า หาละเก็บถุงเก็บยาง ยางแดงนี่พรก็เอามาเก็บไว้ถ่ารีไซเคิลมัดสิ่งมัดของต่อไปละจ้า เพิ่นก็บ่ได้ขาดบ่ได้กิ่ว ก็เลยเสียดาย เก็บเมี้ยนอุปกรณ์แล้วแล้วพรก็มาหายกพาข้าวพาน้ำ หาพาข้าวพาน้ำนี่ก็เป็นอะตอมละ หาไปสู่พ่อเพิ่นกิน <laughs> มื้อนี้ก็กินข้าวเทิงเฮือนคือเก่าละจ้า กินตะล่างบ่ได้ เพราะว่ายุงก็หลาย หันได้กัดเฮานี่บ่อยากสิบอก อู้ย ออกฮ้อนบักคัก หาพาข้าวพาน้ำลง กินข้าวกินน้ำกันละจ้า เอิ้นลูกเอิ้นเต้ามากินนำกัน แต่ว่าอะตอมน่ะบ่กินนำแม่ เพิ่นก็ได้ปั้นข้าวจี่ตั้งแต่เว็นๆ ละจ้า ก็เลยบ่อยากข้าวนำแม่พะนะ ก็เลยได้มานั่งเฝ้านั่งเฟือนั่งเว้านั่งหวานแม่กับอ้ายอยู่นี่ล่ะ ข้างๆ กันนี่ อันนอนอยู่เทิงหัวแม่นี่ล่ะ <laughs> ไปไสก็บ่ไปเด้อจ้า ครอบว่าติดแม่คักก็แม่นอะตอม กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะ อะตอมก็บ่ได้พักผ่อนนำหมู่ หน้าที่ของเพิ่นก็บ่คันได้สิ้นสุดอยู่ <laughs> ก็ต้องมากระจายเส้นกันแหน่จักหน่อย เพราะว่าเขาก็เมื่อยแข้งเมื่อยขา ผู้เขาหาเงินหาคำ พรก็ได้ให้กำลังใจไปละจ้า ยกโป้ให้นี่อย่าสิมีแฮงคักหลาย ก็แม่นลูกพรละดีใจหลายคันแม่ยอง <laughs>